เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
เหนื่อยครับ วันนี้ผมเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย อาจจะเพราะว่าช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักไปนิดนึง แต่ที่ทำอยู่เนี่ยเพราะเรื่องวินัยครับ วินัยที่ไม่ได้หมายถึงชื่อพ่อใครนะครับ แต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อที่เราจะได้ไปถึงจุดหมายที่เราตั้งเอาไว้ ถ้าเราอยากจะไปถึงจุดหมายเนี่ยเราต้องมีวินัย โอเค เราอาจจะสามารถหยุดพักได้ในบางครั้ง แต่ว่าพักแล้วก็ไปต่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องกำหนดจุดหมายปลายทางก่อนครับ สมมุติว่าเราอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วเราขับรถไปเนาะ ระหว่างทางมันต้องมีหิว มีปวดท้อง มีน้ำมันไม่พอ สิ่งที่เราทำคือเราก็ต้องเข้าปั๊ม เข้าไปพักเข้าห้องน้ำไปซื้อของกิน ไปเติมน้ำมัน อาจจะเข้าไปนอนพักงีบสักพักเลยก็ได้ เสร็จแล้วพอตื่นมาเราก็ขับรถเดินทางต่อ เพราะว่าเราอยากจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมเรามีเป้าหมายในการไปเชียงใหม่อยู่ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับสำหรับเรื่องการหมดไฟในการทำอะไรเนี่ย การทำอะไรสักอย่างแม้มันจะเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเนี่ย แต่มันก็ต้องมีเวลาที่เหนื่อยเวลาที่อยากจะพักบ้าง อย่างผมเองเป็นช่างภาพเนาะผมอยากจะมาเป็นช่างภาพแต่แรก ผมรักการถ่ายรูปผมชอบการถ่ายรูป แต่ว่ามันก็มีวันที่ผมอยากจะพักวันที่รู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้ไม่อยากไปถ่ายรูปเลยอยากจะนอนอยู่เฉยๆมันก็มีวันแบบนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร อย่างเป้าหมายของผมคือการเก็บเงินเพื่อเตรียมตัวเกษียณ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวินัยบางครั้งมันก็หยุดไม่ได้เนาะ ถ้าผมอยากที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นจริง ๆ ผมก็ต้องเติมน้ำมัน ผมก็ต้องเติมไฟ บางครั้งอาจจะหยุดพักสักแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วตื่นมาก็ไปต่อแค่นั้นเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เรามาสู้ด้วยกันนะครับ